อ่ะซื้อซื้อเฮีย
เรียกว่าอะไร
กินเพจแม่ปุงหนัง
ไม่รู้ต้องให้ไอเฮียคนนี้มาพากเลย
ได้จริงนั่นจิ ปุงปะป้าเก็บปุงซุงเกี้ย คือเพลงอังเพลงอัง
เอาเอาเส้นเส้นนี้ก่อนจะได้ไม่งง
เนี่ย ช่วยแปลหน่อย บางทีป้าฟังไม่เข้าใจ
ชื่อนี่ตา
แล้วเนี่ยจะให้แจก
จีแม่อาซือหู
ซื้อซื้อ
ซื้อหูซื้อ
หออาเจกอ่ะ ปงเชือกเกียซุง คือกลัวแผงอ่ะโอ้ยังอูเลยเนี่ยโอ้ยังโอ้โอ้ได้สูหูเส้นหนึ่ง
เออ
อาสูหูให้เส้นหนึ่ง
ใครอยากได้สีอะไรบอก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 กับอากงอากงจะได้แจกให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกแล้วให้อากงอากงแจก
อูนอเอีย ตีเตียงอ่ะเลือกกาเลือกกากี่ช่วงแล้วโหโหเชือกเกียซุงคือจะกลัวแผงอ่าง
อ่ะ
อ่าให้เขาเลือกเอง หม้อหรือเดี๋ยวช่วงหงเกียซุง
อืม
โอเคโหเหรอแล้วลึกกากี่ช่วงได้เลือกให้โหตีเตียง
อุอุอุไซเปานะ
ไม่เป็นไรวางอาเฮียจะได้ถ่ายรูปกับคู่คู่อาเฮียเดี๋ยวจะให้พ่อถ่ายรูปกับลูกเป็นคู่คู่
อ่าเผื่อป้า
อ๋อไม่ใช่ให้ให้ให้เขาเลือกให้กับลูกดีกว่า
นี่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 
อ่ะ
อ่ะวางวางตรงนี้อ่ะวางตรงนี้อ่ะป๊าป๊าวางเออเออป๊าป๊าวางเอออย่างนี้
เออเออเออ เนาะ เออ เออ เออ
อ่ะป๊าป๊าวาง
จิกกันนะจิกเตียวเออ
กินนั่นจิเตียว
เลือกโหอ่าอ่าไอเฮีย
อ่ะสันติเข้ามา
ป้า
อ่าให้เขาเลือกว่า
บอกป๊าป๊าว่าชอบอันไหนเออ
อ่ะ
เดี๋ยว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 
ป้า
เขาบอกให้ไปให้เฮียสันติเพ่งอัง
อ่ะ
จับป้านี่
อดัม
อ่ะบ๊ายบาย
อ่ะ
อูนอเอียนะหอเลือกกากี่ช่วง
เออ
อ้าว ตัวซุง
ตัวทรงอันนัก
ตำรวจมาละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้แล้วเดี๋ยวไปว่า
ตัวซุงอ้าว
ตัวทรง
อาบน้ำใช่เขาใช้อาบน้ำเมื่อกี้เขาบอกเขาบอกไม่ต้องทัก
อาบน้ำเหรอ อันนี้มัน
ไม่ต้องทักแต่ว่าเดี๋ยว
อาซอ
อ่าเอาซ่อเข้าไป
อ่ะป้า
เขาเลือกสีแปด
ได้ค่ะป้า
เลือกสีแปด
ไม่รู้จะให้เราหรือไม่ใช่เราให้
ไม่มี
เลือกสีแปด
พอเราปวดคนมา
ยาห้องสีเขียว
มันแบบว่า
ขอบคุณนะคะป้า
อาจิ๋ว
อ่า
นั่งทำงานตลอดนะ พ่อไม่บอกให้ผมนั่งทำงานตลอด ไม่ไหวอ่ะ
สู้หูเข้ามาสามห่อ
กลับไปบ้านวันนี้ตื่นมาแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่บอกไปเล่นกีฬา
อ้าวลูกสาวครับเชิญเลย
ตาค่ะ อ๋อ ตา อ๋อ
เล็ก
สติยังดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะ
อันนั้นก๊อฟก๊อฟ
ตะ เดี๋ยวแฟนแฟน
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ตะโฮโฮโฮเอเกียโฮโฮเลือเกียใส่ โฮเกียใส่
ให้เขาเลือก
โฮเกียใส่
อาสิทธิ์
โฮเกียใส่
อาสิทธิ์อาสิทธิ์อาสิทธิ์บอกอะไร
บอกอะไรตะโฮ
อาสิทธิ์บอกอะไร
เพราะพี่ไก่ไม่ได้
ไม่ ให้อาสิทธิ์ฝากจะฝากให้อาสิทธิ์
ฝากจะให้สิ
อ่ะแล้วอยู่ก็ลง
สิบ
อ่าคนที่ไม่มาเราก็ฝากเข้าไป
เอาฟัง
อ้าวหลานๆเข้ามาเลย
อ่ะก๊อฟ ก๊อฟ
ไอ้ตีเตี้ยงไอ้ใจบ่อย ไอ้ใจบ่อย อ่ะก๊อฟ ไอ้เตียงเกี้ย ไอ้เตียงเกี้ย ตีเตียงไอ้เกี้ย อ่าตัวเกี้ยโอเคแสดงจำได้อยู่ อ่าเข้ามาเลยเข้ามาเลย
จุ๊บจุ๊บเข้ามาเลย
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยก็ไปแจกหลานๆ
ค่ะ
นิกน้อยอ่ะ
ใช่คนก่อนแล้วคนผู้ชายต้องมา
จำได้แต่
แต่ไม่
แต่เป็นเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องจาก
จุ๊บเห็นน็อตไหมจุ๊บ
ก็จำได้ เรื่องใหม่คุณก็เลย
อ่ะน้องพล
จุ๊บเห็นน็อตหรือเปล่า
ลองตัว
นิกน็อตอ่ะ ขับรถออกไปยัง
ยังอยู่นี่
น็อต
น็อตเข้ามานิกน็อตป้าให้นิกน็อต
ก่อนก่อนอ่ะ
อันนิกน็อตอันแนทอันแนทก่อน
แล้วน้องโน้ตล่ะ
อันแนทก่อน
อ๋อแนทอยู่นี่
เออต้องฝากให้โน้ต
เดี๋ยวฝากให้อันแนทก่อน
ให้สมปรารถนาทุกอย่างให้โชคดี
ภาพไทย
ป้าฝากให้อันโน้ตอันหนึ่ง
มีภาพอังกฤษหรอ
ฝากให้อันโน้ตเส้นเส้นเส้นอันโน้ตอันโน้ตอันโน้ตเออ
ยังยังมีอีกยังมีอีกยังบวยเนี่ย
อันโน้ตกับบิวด้วยนะ
ฝากให้อันโน้ต
โน้ตกับบิวบิวด้วย
นิกน็อต
ให้ใคร
นิกน็อต
อง
โอมเลือกให้นิกน็อตอืมอืม
ครับ
ทำอะไรสมปรารถนาจงเป็นสุข
เดี๋ยวขาดบิวป้าอ่ะก่อน
เดี๋ยวเอาพันก่อน
อาพันอาพัน
เอาแพ็คด้วยดิ
อัน
อาพันเออ
ไม่ไม่รับรับเอาพันรับให้แพ็คด้วย
อันนี้ให้ให้ให้อาพัน
ทำอะไรให้โชคดีสมความปรารถนาคิดอะไรดีก็ได้
ต้องเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้
รับให้อาแพทด้วยป๊าป๊าให้อาแพทเส้นเส้น
เอาแพ็คเอาแพ็คให้เอาพันไปให้
ป๊าให้อาแพทเส้นเส้นหนึ่ง
แค่
ป๊าหนูรับให้อาบิวแฟนอโนตอาบิวแฟนอโนตอ่ะอโนตอโนตอโนตไก่โบ้อ๋อแฟนอโนต
ครบ
ครบทุกคนหมดแล้ว
เข้าเลย
ครบครบแล้วค่ะ
แล้วแล้วแล้วเหลือที่ไม่ทำอะไรกัน
ไม่มี
ได้แล้วป้า